อ๋อ
เพราะว่าเฮาถ้าไปหาสร้างทางอื่นนะ มันสิคุยกันบ่ได้
พี่ขอคุยด้วยดีๆสักครั้งได้ไหม ช่วยตอบพี่หน่อยแบบว่าลูกผู้ชายกับพี่จริงๆจากที่แกพูดได้ไหม เอ็งรู้ปะ พี่จะเอาอะไรให้แกดูนะเว้ย พี่อะจำได้นะเว้ย พี่เคยจับมือกับแกบอกว่าเป็นน้องรักพี่จับมือแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ จับมือแบบเป็นน้องรักเพื่อนรักกันไปเลยอะไม่เป็นน้องไม่เป็นพี่ด้วยซ้ำไป
คือมันเป็นอย่างนี้พี่หลิว
พี่อยากให้แกฟังมากกว่า
คือ
มันเป็นความอึดอัดใจพี่เก็บกดไว้ แกรู้เปล่าว่าพี่ อยากช่วยแกอยากให้แกมีงานทำ
เข้าใจเข้าใจพี่
พี่พยายามทำทุกทางเลยนะไม่ว่าใครจะว่ายังไงอ่ะ
คือพี่หลิวเดี๋ยวผมจะขอเล่าช็อตที่ผมมีปัญหานะ
พี่จะเล่าให้แกฟังก่อนนะ แกเห็น หน้าจอนี่ไหม แบงค์ธนาคารพี่พิมพ์ว่าเสี่ยวปอน
ครับ
พี่ไม่เคยลบมันออกไปเลยเพราะพี่จับมือกับแกไปแล้ว
ครับ ครับพี่
ตั้งแต่วันที่พี่เซฟบัญชีเนี้ย
พี่หลิวคื
พี่รักแกมากแค่ไหน
อผมนะ
พี่เสียความรู้สึกมากแค่ไหนน้องชาย
พี่หลิวฟังความรู้สึกผมเนาะ อันนี้พี่จะอัดไว้อะไรผมไม่ได้ว่าหรอกอันนี้ผมจะขอพูดความในใจผมเนาะ คือตอนนี้นะ ผมดิ้นไม่ได้เลยพี่หลิว ผมตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้คือผมดิ้นไปไหนไม่ได้เพราะอะไร
ปอนจะดิ้นไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ปอน
คือมันเป็นอย่างนี้พี่หลิว ผมนะอยากคุยกับพี่มากเลยว่า
มันวนกลับมาเรื่องเดิมคือปอนรับเงินพี่ไปแล้ว
เข้าใจผมรับเงินพี่อ่ะอันน
แล้วปอนี้ก็สารภาพแล้วว่าปอนอ่ะเอาเงินพี่ไป
นะผมผิด ครับ ผมเอาเงินพี่ไปผมผิด
แล้วปอนไม่ได้มาทำงาน
แต่ผมอยากเล่าความในใจผมให้ฟังเนาะ
เอาปอนไม่ใช้ว่ามา
คือ บัญชีที่ผมโดนอายัดเนี่ย ก็ไม่ได้เกิดจากใครไกล ก็แกนั่นแหละ
ปอนครับ พี่ขอแทรกเรื่องบัญชีอายัดอ่ะพี่ที่แต่ไม่รู้ว่าจะเชื่อดีหรือไม่เชื่อดี
อันนี้พี่ก็ได้
แต่ปอนเป็นใครอ่ะบัญชีจะอายัดปอนทำไมมันเกิดจากสาเหตุอะไร
ผมเซ็นควบคุมงานให้คนที่แกติดต่อมา
อ่ะนั่นมันเป็นเรื่องของปอนกับใครก็ไม่รู้
ทีนี้ ครับ ใช่ใช่พี่คือมันเป็นอย่างนี้ไอ้แล้ว
พี่ต้องการเรื่องของเรา
ผม เข้าใจพี่
คุยกันให้มันจบ
แล้วทีนี้ที่มันก็ทีนี้พอผมไม่มีอะไรจะดำเนินการต่อเนาะ
คนสวยคุยกับน้ำแข็งหน่อย
ผมยอมรับว่าที่ผมช็อตเพราะอะไร ช่วงที่ผมมีงาน
ตอนไหนมาตอนไหน
ช่วงที่ผมมีงานใช่ไหมผมได้เงินพี่ไปผมก็หมุนโอเวอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ผมเลยช็อตในตัวเอง
ก็คือเป็นช่างแหละแล้วเอาเงินไปหมุนไปแล้วก็ช็อตแล้วไม่มาทำงานให้พี่ไง
ครับครับแล้วทีนี้ ครับเข้าใจพี่ที่ผมโอนคืนพี่วันนั้นน่ะวันนั้นยังไม่มีปัญหาเนาะ วันนั้นน่ะผม
ไอโอนคืนให้พี่น่ะมันเป็นส่วน
ไม่ก็คือส่วนต่าง
ฟังก่อนนะครับ
ครับ
มันเป็นส่วนที่พี่น่ะไม่ได้อยากจะทำด้วยซ้ำแต่แกก็ไปซื้อแล้วแกก็บอกพี่ว่าแกเป็นคนจ่ายเพราะว่าอนาคตอาจจะมาอยู่กับพี่
เข้าใจ เข้าใจเข้าใจ เข้าใจ อืม
พี่ก็โอเคแล้วขอบคุณเองมากๆแล้วพี่ก็บอกว่าพี่จ่ายได้
คือ เอาง่ายๆพี่หลิว
มันเป็นร้านพี่
ตอนนี้นะ
ฟังก่อนนะ
ครับผมเข้าใจผมเข้าใจพี่ผมเข้าใจพี่หลิวอันนี้ผมเข้าใจพี่หลิวหมดนะ
ฟังก่อนอย่าเพิ่งพูด
อันนี้ผมคุยกันแบบเราคุยกันแบบเราเป็นพี่น้องครับ
เข้าใจก็ฟังให้เยอะ ฟังให้เยอะอย่าใช้คำว่าเราฟังก่อน
ครับ
ส่วนที่พี่ไม่ได้ให้ทำเนี่ยเองก็อยากจะทำเหลือเกินแต่ส่วนที่ให้เงินและจ่ายไปแล้วอย่างหินอย่างเคาน์เตอร์บาร์มันก็ไม่ทำปูนไม่ฉากคือไม่ฉากจริงๆพี่ไม่ได้ใส่ร้ายน้องไปวัดตอนนี้ก็ไม่ฉาก พี่ต้องหาช่างมาทำแล้วก่อก็ก่อล้นก่อเกินมีโอกาสที่จะล้มคว่ำลงมาด้วยบาร์ก็ไม่ดีเพราะก่อไม่ได้สับหว่างด้วย
ผมยอมรับว่าปล่อยเด็กมันทำแล้วมันเลยเป็น
มันไม่ใช่เรื่องแล้วก่อก็มาก่อกันกลางคืนพี่ไม่เห็น พี่เห็นอยู่วันเดียวที่วันเด็กมาก่อแต่พี่ก็ไม่ได้รู้หรอกเพราะพี่ไม่เก่งช่าง พี่ไว้วางใจน้องเพราะน้องเป็นช่างแล้วน้องเป็นน้องชายเป็นทั้งน้องลูกน้องของเพื่อนพี่
ครับ ครับพี่หลิวก็คือ
พี่เลยมอบหมายงานนี้ให้แกทำ ด้วยความที่ไม่รู้ของพี่
ผม ครับเอาเดี๋ยวนี้แล้วทีนี้
น้องพูดอะไรพี่ก็เชื่อ
ผมขอพูดหน่อยพี่หลิว